ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ อยู่กอหน่อไม้โจดครับวันนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้โจดครับ ได้แล้วครับกอนี้หมดหลายแห้งครับนี่ ได้เติมกันเลยเด้ ป้าครับ ไปหาหน่อไม้โจดน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ ย่างครับไปกอเทิงพุ่นครับกอเทิงหวังว่าคงสิบ่มีหมดครับหมดขั้นหลายแห้งป่ะ กอนี้หลายนอเลยครับ เจอนี้ครับ คือว่าอะไรนอน เติมกันครับ นองามบ่ครับ ได้นอนี่แหละกะสิพาพี่น้องเมื่อได้ครับวันนี้ สิเอาหน่อไม้เมื่อต้มครับต้มแล้วก็สิไปเฮ็ดเมนูครับ ได้หลายเมนูอยู่ครับบ่ว่าสิเป็นซุปหรือว่าสิเป็นเอาตำหน่อไม้ก็แซ่บด้วยครับตำหน่อไม้ซื้อกะ ไป เมื่อยแล้วครับหาหน่อไม้นำกัน สิพาพี่น้องย่างเมื่อได้ครับวันนี้ไปนี่ หน่อไม้ไรโอ้หน่อไม้โจดครับบ่แม่นหน่อไม้ไร นี่นะครับ มาฮ้อนแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยครับ นี่งามบ่ ข้างหม้อไว้แล้วครับ ได้กระปิดครับวันนี้ ระวังน้ำฟงใส่ด้วยครับ เบิ่งน้ำฟงใส่ด้วย อ่ะ ครับตอนนี้ก็มือไม่ได้ครับต้มหน่อไม้ไว้เรียบร้อยแล้วครับ หน่อไม้ที่ต้มเอามาเคี่ยนแล้วก็มาต้มซุปแล้วครับมาเบิ่งนี่ในหม้อนี่ ต้มสนับยานางครับนี่ นี่ดิหน่อไม้โจดที่เขาไปหาว่านนี่ครับ เคี่ยนเรียบร้อยครับ มา พร้อมสิซุปไปเด้อครับ เตรียมตัวมาเด้อ ห่อกองเขามากินน้ำกันเด้อครับนี่มากินอยู่หน้าหมองเก่าครับได้หมองท่าเลยโอ้เหมาะแห้งครับหมองนี้มักแห้งครับ พี่น้องมักน้ำบ่เนาะครับนี่ผักกับกับที่มีซุ่มผักจังซี่ เดี๋ยวมาน้ำเพลินครับมา ตำซุปกันเลยครับ ตำหน่อไม้ซุป สิแซ่บบ่ มาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวแน่บักง่ามาใส่พร้อมเลยครับขัวมาตะบานพุ่นละครับ เบิ่งเส้นหน่อไม้หรอครับบ่ต้องถามนะครับว่าไผเคียน ผมนี่แหละครับเคียน <laughs> ครัวเคลื่อนที่ครับ ซุปหน่อไม้โจดครับ ได้ผักนะโอ้ผักก็งามด้วยครับ นะ อย่าฝากมาตอมเด้อ <laughs> กินซะก่อน ซุปหน่อไม้ครับ ซุปหน่อไม้โจดครับ มา พร้อมรับประทานครับ แต่แซ่บบ่ล่ะครับห่อเขามันกินกับเด็กกองเขา เขาเต็มติบหนึง นี่พ่นหนึ่งไห่ครับเขาเต็มติบเลยครับ ห่อนๆอยู่ครับ มามามา นั่งกินกันครับ
ครับ สวัสดีครับบักกอบกอบครับตากล้องช่อง MADAMKOB ครับ
เบิดคลิปได้ออกช่วงท้ายครับ
<laughs> เดี๋ยวออกช่วงกินครับ
แม่นครับ อ่ะ
ครับ
นี่วางแบบทั้งใบตองแล้วกันเนาะแม่น
เนี่ย เขียวครับ
ใบตองกับตัดไม่ กอกล้วยข้างหลังนี่ครับ พอดีเลย
เขาก็ฮ้อนๆเลยครับ
เล่าหนึ่งไงพ่อ
มีพ่นหนึ่งให้ฮ้อนๆเลยเนาะ
แม่นเราฝากไปนอนหน้าครับ ที่ตอบว่าใบใหม่ก็สิกวนพวก
เคยเว้ากวนกันนะครับเรากวนเว้าหยอกกันตลอด
มีหดตัวมาเฮ็ดเนาะ
คันคันมักนั่งกินอ้ายก็สิเฮ็ดออกมาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ มาปูทางไว้เลยครับ ว่าพี่น้องมากบ่ครับพี่น้องมากก็สิ มาเฮ็ดอีกเรื่อยๆครับ คันมักมือคันมักคลิปมื้อนี้ก็ <laughs> คันมักคลิปหาหน่อไม้หรือมากินมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับกดไลค์ให้แน่ครับกดแชร์ให้นำคันมักอีหลีก็ กดติดตามให้พร้อมครับ ขออนุญาต กินจักหน่อยก่อนครับ <laughs> ทางนี้กินก็แต่เงือแตนไป มื้อหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ